สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับข่าวความเคลื่อนไหวข่าวดีข่าวใหม่ของลูกชายแห่งชาติในวันดีๆวันแห่งความรักวันนี้ขอให้แม่ๆซีแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาฟังมาชมคลิปนี้ขอให้เป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตและดีต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้มี3อัปเดตด้วยกันนะครับอัปเดตแรกทางงานประจำปีทั่วไทยมีประกาศ4ศิลปินชายยอดนิยมแห่งปี 2568 น้องไรอัลเข้ามาเป็นอันดับที่1แม่แม่ FC แฟนคลับร่วมด้วยช่วยกันต่อไปนะครับ
เลย ชีวิตมีสุขมีเชยมีเศร้ามีคืนคม รักคำเดียวเท่านั้น ที่พาเรา
อัปเดตที่2ทางที่ว่าการอำเภอเดิมบางนางบวชมีประกาศงานคนเดิมบางนางบวชร่วมใจพักรักในหลวงปี 2569 นี้อยากดูนักร้องคนไหนวงไหนบ้างขอคอมเมนต์หน่อยนายอำเภออ่านคอมเมนต์อยู่ FC แฟนคลับแม่ๆเข้าไปคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์นี้กันเยอะๆนะครับว่าอยากให้น้องไรอัลไปในงานนี้ปิดท้ายด้วยโพสต์นี้ของน้องนะครับวันนี้เป็นวันแห่งความรักน้องไรอัลมีส่งกระเช้าให้กับคนที่รักที่สุดในชีวิตพร้อมข้อความซึ้งๆดังนี้เนื่องจากวันนี้มีภารกิจเลยสั่งดอกไม้มาให้คนสวยของลูกตั้งแต่เมื่อคืนเลยรักครั้งแรกของลูกรักตั้งแต่ยังไม่เห็นหน้าอยากให้ลูกได้ดูแลไปนานๆนะไรอัลกาจบัณฑิต Happy Valentine's Day ก็เป็นอีกหนึ่งความน่ารักความกตัญญูของน้องนะครับและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวของลูกชายแห่งชาติ
ต่อให้เมฆมืดฟ้าพายุฝน จะผ่านพ้น